สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองนะคะ เด็กๆทำไมต้องเรียนอาหารหลักห้าหมู่ หลายวันแล้วยังอยู่ที่อาหารหลักห้าหมู่ หนูจำได้แล้วอ่าหนูจำได้แล้ววันนี้เราจะมาทบทวนกันว่าอาหารหลักห้าหมู่แต่ละหมู่มีอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะ ให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำใบงาน เรามาดูก่อนว่าอาหารหลักห้าหมู่ในแต่ละหมู่มีอะไรบ้างอ่ามาดู หมู่ที่หนึ่งโปรตีน อันนี้ไก่นะคะ เนื้อไก่ก็คือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลย เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ นอกจากไก่แล้วมีอะไรอีก ถั่ว ถั่วต่างๆที่เราทานก็ให้โปรตีนนะคะ ต่อไป นม อุ้ยนม มาโรงเรียนคุณครูให้ดื่มนม ทำไมคุณครูบังคับให้ดื่มนม เพราะในนมมีโปรตีนนะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ นี่ เนื้อหมู อ่า เนื้อหมู ใครชอบทานเนื้อหมู เนื้อนะลูกไม่ใช่มันนะคะ เนื้อของหมูจะให้โปรตีน อีกอย่างหนึ่งไข่ ใครชอบทานไข่ ไข่ก็เป็นแหล่งของโปรตีนนะคะ ต่อไปหมู่ที่สอง หมู่ที่สองอะไรเอ่ย หมู่ที่สองอะไรเอ่ย มาดูกัน อ่า หมู่ที่สอง หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตได้จากอะไร ที่เราทานทุกวัน ข้าวนะคะ ข้าวที่เราทานทุกวัน เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตนะคะ อ่ะ เผือก รู้จักเผือกไหมลูก เผือก อ่า เผือกที่เป็นหัวค่ะ เอามาทำขนม อ่า อันนี้ก็เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรต อ่า อันนี้มัน นี่ มัน มันสำปะหลัง มันเทศ อ่า มันญี่ปุ่นนะคะ ทุกอย่างที่เป็นมันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ อ่ะ ต่อไปขนมปัง ขนมปังก็ทำมาจากแป้งนะคะ ก็จะเป็น คาร์โบไฮเดรตนะคะที่เราทานนะคะ อ่ะ ต่อไปหมู่ที่สาม หมู่ที่สาม สี่ ห้า อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ หมู่ที่สามนะคะ บาง บางทีก็จะเป็นผลไม้ บางทีก็จะเป็นผักนะคะ แต่วันนี้หมู่ที่สามของคุณครูก็คือ ผักต่างๆ อ่า อันนี้อะไร ใครชอบทานแครอท อ่า แครอทนะคะ ให้วิตามินและเกลือแร่ ช่วยให้การขับถ่ายของเราดีนั่นเอง มะเขือม่วงนะเด็กๆไม่ชอบทานมะเขือม่วงคุณครูรู้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป กะหล่ำปลี ใครชอบทานกะหล่ำปลีเอ่ยนะคะ เป็นแหล่งของวิตามินและเกลือแร่นะคะ แล้วก็ฟักทอง ฟักทองมีวิตามินและเกลือแร่เยอะมากนะคะ แล้วก็ผักต่างๆ ก็คือในส่วนของผักต่างๆ ก็จะให้กากใยให้วิตามินและเกลือแร่ช่วยให้ร่างกาย ขับถ่ายได้ดีนะคะอ่ะต่อไปหมู่ที่สี่ของครูเป็นผลไม้ต่างๆนะคะใครชอบทานผลไม้ทำให้ผิวพรรณดีนะคะก็คือผักผลไม้ก็ให้วิตามินและเกลือแร่นั่นเองเหมือนกันนะคะเราต้องทานให้ครบทั้งผักและผลไม้อ่ะหมู่ที่สี่อันนี้อะไรสับปะรดสับปะรดมีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวของสับปะรดมีวิตามินซีอ่านี่ผลไม้ต่างๆล้วนมีวิตามินนะคะและเกลือแร่ทั้งนั้นเลยกีวีนะคะอ่าแอปเปิลนะคะ ส้มนะคะส้มเป็นแหล่งของวิตามินซีช่วยให้เราแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นหวัดง่ายนะคะต้านเป็นภูมิต้านทานโรคได้อย่างหนึ่งอ่ะหมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้าไขมันต่างๆไขมันจากพืชและสัตว์นะคะที่เรารับประทานทำไข่เจียวใส่น้ำมันพืชใส่น้ำมันปาล์มก็ได้ไขมันเนยนะคะเนยก็เป็นไขมันของพืชที่เอาไปของสัตว์นะคะขอโทษค่ะของสัตว์เนยเป็นไขมันของสัตว์นะลูกทำมาจาก ไขมันของสัตว์แล้วก็นำไปแช่แข็งนะคะอ่ะหมูสามชั้นนี่สามชั้นก็เป็นแหล่งไขมันนะคะไขมันแต่เราต้องทานแต่พอดีเวลาไปทานหมูกระทะก็อย่าทานเยอะเพราะว่าไขมันจะไปสะสมในร่างกายนะคะเด็กๆนะคะ ดูแล้วครบทั้งห้าหมู่แล้วนะคะคุณครูอาจจะพูดเร็วเดี๋ยวมาย้อนดูได้นะคะอ่ะทีนี้วันนี้ให้ทำใบงาน ใบงานนะคะใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะใบงานส่งคุณครูสวยๆระบายสีให้สวยงามส่งเข้ามานะคะวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ